ค่ะแต่งแบบนี้ก็สวยนะคะเมื่อเราขยายแล้วก็จัด ค่ะเพื่อนๆคะนี่ค่ะเราตัดแล้วให้เขาอยู่ทรงพุ่มเหมือนเดิมนะคะเราค่อยๆตัด กิ่งที่ยาวออกมานะคะตัดแล้วก็เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะเอาตะกร้านี้นะคะไปขยายค่ะนี่ค่ะทรงพุ่มเขาก็ยังอยู่สวยเหมือนเดิมค่ะ ค่ะแล้วก็เมื่อเราตัด ริบบิ้นชาลีด่างชมพูมาแล้วนะคะแล้วมาปรุงดินเลยค่ะเราก็ใช้ขุยมะพร้าวละเอียดนะคะขุยมะพร้าวละเอียดแล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะแล้วก็ดินปกตินะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเมื่อเราตัดเข้ามาแล้วนะคะเราก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ทำการปักชำเขาเลยนะคะดินที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะคะ ค่ะเราก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้นะคะ ปักชำเขาค่ะ ทำรูลงไปเลยนะคะแล้วก็เอาเขาใส่ไปเลยค่ะจะแต่งมุมสวยๆให้กับเขา อยู่ด้วยกันหลายๆกระถางนะคะจะมีกระถางใหญ่บ้างกระถางเล็กบ้างนะคะจัดมุมสวยๆน่ารักตรงมุมหน้าต่างที่มีแดดส่องถึงนะคะก็จะสวยเก๋น่ารักเลยละค่ะ นี่ค่ะใกล้ ค่ะเพื่อนๆคะเมื่อเราขยายแล้วนะคะเราก็หาที่จัดวางเขานะคะโดยเราใช้ฝาครอบพัดลมนะคะคล้ายๆกับว่าเป็นสวนหย่อมให้กับริบบิ้นชาลีนะคะแล้วเราก็เอาหินนะคะ เอาหินที่อยู่ในสวนเรานี่แหละค่ะ มาใส่ตรงฝาครอบพัดลมนะคะ ช่วยยกระดับพื้นให้เขาสูงขึ้นนะคะเพื่อที่เราจะวางกระถางเล็กๆที่เราขยายเมื่อสักครู่นี้นะคะให้อยู่ในตะแกรงพัดลมแบบนี้ได้ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องหาที่วางตะแกรงพัดลมให้ได้มาตรฐานก่อนนะคะให้ได้มุมที่เราชอบเลยค่ะพอได้มุมที่เราชอบแล้วเราก็ เอาหินในส่วนที่เรามีนี่นะคะ มาเทรอบๆตะแกรงพัดลมนี้นะคะมาเทรอบๆตะแกรงพัดลมนี้ค่ะเทแบบนี้เลยค่ะ เทเพื่ออะไรคะเพื่อที่เราจะเอากระถางเล็กๆที่เราขยายเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาวางรอบๆกระถางใหญ่นี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะจัดเรียงให้สวยๆยังไงนะคะค่ะเพื่อนๆคะเราจะใช้มุมนี้นะคะให้เป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็เอากระถาง นี้นะคะกระถางที่สูงนี้นะคะ เราก็จะเอาไว้ด้านหลังนี้ค่ะ เราต้องดูระดับให้ได้นะคะพอเราดูระดับได้แล้วก็วางอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอากระถางเล็กนะคะกระถางเล็กไว้ด้านหน้าเพราะว่าเป็นกระถางต่ำนะคะแล้วก็เอาไว้ด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าโคนเคนเราก็หาเม็ดหินมารองนะคะหาเม็ดหินมารองเพื่อให้เขาได้ระดับนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็เราก็หากระถางต่อไปนะคะ เอากระถางเล็กๆนะคะอยู่ด้านหน้า แบบนี้นะคะ ถ้าโครงเคงแล้วก็เอาเม็ดหินในสวนเรานี่เลยค่ะ ประคองนะคะประคองกระถางเพื่อให้เขาตั้งอยู่ได้ค่ะ ค่ะเราก็จัดแบบนี้เลยนะคะ จัดวางง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าเรามีตะแกรงพัดลมเขาจะบังคับพื้นที่ให้เราแล้วนะคะบังคับพื้นที่ให้เราแบบนี้ค่ะ ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เอากระถางนี้มาไว้มุมนี้ค่ะ แล้วก็เอากระถางนี้นะคะ กระถางนี้ มาไว้มุมนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กระถางนี้ เราก็ขยับได้นะคะถ้าเขาดู แล้วพื้นที่ ไม่พอนะคะ แล้วก็ขยับแบบนี้เลยค่ะ ถ้าพื้นที่ไม่เรียบเราก็ใช้เม็ดหินนะคะเม็ดหินมาลองเพิ่ม ถ้าบ้านใครไม่มีเม็ดหินก็ เราก็หาวัสดุอื่นได้นะคะวัสดุอื่น อย่างเช่น ก้อนหินอะไรก็ได้ค่ะหรือว่า จะเป็น ลักษณะเป็นโฟมนะคะเป็นฝาขวดพลาสติกอะไรก็ได้นะคะแล้วก็มาจัดวางพื้นที่ตรงนี้ก็จะได้สวยเก๋แบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะก็จะสวยเก๋น่ารักเลยค่ะ เราก็จะแต่งเพิ่มได้นะคะ แล้วก็เอาหินมาแต่งเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็เอาหินมาแต่งเพิ่มได้นะคะ เพื่อให้เขามีฐานที่แข็งแรงค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะเมื่อเราขยายเรียบร้อยนะคะเราก็มาตกแต่งแบบนี้นะคะตกแต่งอันนี้คือฝาครอบพัดลมนะคะแล้วก็ใช้หินรองฝาครอบพัดลมแล้วก็เอากระถางวางนะคะที่เราขยายไว้นะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะดูนะคะประหยัดพื้นที่ค่ะ ถ้าเราประหยัดพื้นที่แล้วก็ใช้สิ่งที่มีประโยชน์นะคะใช้ของเก่านะคะมาตกแต่งนะคะมาตกแต่งสวนสวยๆแบบนี้ก็น่ารักเลยแหละค่ะค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ